สวัสดีครับ ดวงรายวันกับหมอต้นประจำวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 มานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าแต่ละวันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาเริ่มกันที่วันจันทร์ก่อนเลยนะครับ วันจันทร์จะเป็นไพ่ Ace of Wing นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีที่แบบไปสมัครงานหรือว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากๆนะครับที่จะสำเร็จดีนะครับ ก็คือสมัครงานใหม่ก็ได้งานนะครับ หรือว่าไปสมัครเรียนอะไรก็มีดวงที่จะได้นะครับ ส่วนในเรื่องความรักก็โอเคนะครับ คนที่เราคุยหรือว่าแฟนเนี่ยจะช่วยเหลือเราในเรื่องงานกับเรื่องเรียนได้เป็นอย่างดีนะ ช่วงนี้ก็ถือว่าสบายๆตามนี้นะ เป็นวันที่โอเควันหนึ่งนะครับ ต่อมาวันอังคารจะเป็นไพ่อัศวินไม้เท้าครับ ดวงเรื่องงานเนี่ยถือว่าดีขึ้นมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ก็ดันทำได้ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แถมยังมีไฟในการแบบทำอะไรอย่างสุดๆนะครับ คือทำได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยนะ ส่วนในเรื่องการเงินก็ถือว่าโอเคครับ จะลงทุนอะไรก็ <coughs> มีสามารถที่จะรวยได้แบบง่ายๆนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ ดวงความรักก็อาจจะมีเงียบบ้าง เหมือนว่าเราจะบ้างานบ้าเรียนมากเกินไปนะครับในวันนี้ ต่อมา พุธกลางวันจะเป็นไพ่ Wheel Fortune นะครับ ไพ่ดีครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็สำเร็จให้สำเร็จได้ง่ายมากนะครับ แล้วก็จุดที่น่าสนใจเลยก็คือการซื้อขายของชิ้นใหญ่นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเล็งๆเอาไว้เนี่ยก็มีดวงที่จะได้มานะครับ แล้วก็เป็นวันที่ดีในการเริ่มทำกิจการส่วนตัวนะครับ ก็ขอยินดีกับทุกท่านนะครับ ที่ได้ไพ่ใบนี้นะครับ ต่อมาพุธกลางคืนนะครับ Three of Rose นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็อาจจะมีกังวลในเรื่องของมือที่3บ้างนะครับ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องมีคนอื่นมีเรื่องปิดบังเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่ามาเต็ม แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าปัญหาเราเยอะแน่ๆ ส่วนในเรื่องงานเรียนนะก็มีโอกาสที่เพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าเนี่ยจะมาทำให้เราไม่สบายใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวันที่เราไว้ใจอะไรใครไม่ค่อยได้นะครับ ต่อมาพฤหัสจะเป็นไพ่ Chariot นะครับ อันเนี้ยมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลมากขึ้นนะครับ เที่ยวแบบเที่ยวยับเลยนะ ใช้จ่ายออกไปแบบงงๆนะ แล้วก็มีกิจกรรมบันเทิงค่อนข้างที่จะเยอะ ได้พักผ่อนแบบเต็มที่นะครับ ส่วนในเรื่องความรักเนี่ยในวันนี้ก็ถือว่าดูดีมากนะครับ มีคนที่จะมาเอาใจเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ออกมาได้ออกค่อนข้างดี สุขภาพก็ดีด้วยนะครับ ต่อมาวันศุกร์เนี่ย จะ <coughs> เป็นไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เสน่ห์แรงมากนะครับ มีคนเข้ามาชอบเรามากขึ้นเรื่อยๆ แต่เหมือนว่าเราเนี่ยจะไม่ได้ชอบกลับอะไรขนาดนั้นนะ ก็น่าจะเข้ามาคุยแล้วเราก็คุยด้วยเฉยๆไม่ได้รู้สึกแบบ อยากพัฒนาอะไรมากนะสำหรับตัวเรานะครับ ส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยจะใช้จ่ายมีความสวยความงามหรือว่าเสื้อผ้ามากขึ้นนะครับ จนเก็บเงินได้ยากในระดับหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ต้องยอมรับว่าดวงความรักแม่งดีจริงๆนะครับ ต่อมาวันเสาร์นะครับจะเป็นไพ่นี่นะผม Nine of Gem นะครับ เงินทองเยอะนะครับ แต่ว่าเราจะรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้เรารวยจังเลยนะครับทำอะไรก็ดูที่จะผ่านไปได้แบบชิลๆไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าจะมีเรื่องกังวลในเรื่องของคนครับ มีดวงที่จะมีปากเสียงคนอื่นได้ง่ายนิดนึงนะครับ คนหมั่นไส้เราเยอะมากขึ้น แล้วก็น่าจะเป็นช่วงนี้เราดูมีคนเข้าหาเยอะมั้ง คนก็เลยอิจฉามากขึ้นนะครับ ต่อมาวันอาทิตย์นะครับ จะเป็นไพ่นี่นะครับผม ดวงเรื่องความรักดีมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นไพ่ Three of Shell ดูดีสุดๆนะครับ ลองคุยอะไรกับใครก็ดูที่จะสมหวังได้ง่ายนะครับ ไม่ได้มีดวงที่จะผิดหวังอะไรเลยนะครับ ก็เป็นวันที่ดีนะครับ สุขภาพก็ดีนะ หลักๆก็คือความรักในการพัฒนาคนที่เราคุยอยู่นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับดวงวันนี้นะครับ ก็ผมมองว่าหลายๆวันเนี่ยก็ได้ไพ่ที่ดีมากเลยนะครับ ไม่ค่อยจะมีเรื่องแย่ วันนี้หมอต้นขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม